ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้นเสด็จดับขันธ์ อันพระพักตร์เข้าสู่ปรินิพพานไปนานแล้ว แต่ส่วนพระรูปกายของพระองค์เท่านั้น ยังทรงเหลือพระคุณทั้งสาม คือพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณนั้น ยังทรงอยู่ ยังทรงรักษาผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ให้พ้นจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง ขอโอกาส ท่านหลวงพี่ วัฒน พร ติกขปัญโย แล้วก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ญาติโยม ก็ได้ร่วมกัน สวดมนต์ในช่วงตอนเช้า ถือว่าเป็นการ ปลุกตัวเองให้ลุกขึ้นมา ในร่างกายของเราโยมก็ลุกอยู่แล้วแหละ ทีนี้เราก็มาปลุกจิตปลุกใจของเรา ในช่วงเช้าของวันนี้ ญาติโยม ก็ได้มาร่วมกัน สวดสาธยายมนต์ เพื่อ กล่อมจิตกล่อมใจของเราให้เกิดเป็นสมาธิ ถ้า เราสวดมนต์บทไหนแล้ว เกิดเป็นสมาธิ มันก็จะไม่ผิดไม่เพี้ยน แต่บางบทบางครั้งเรา สวดไปแล้ว ผิดพลาดเผลอไปก็ อาจจะเป็นด้วยสติของเราเผลอพลั้งไป เช่นเช่นเดียวกัน คนเราย่อมมี เขาเรียกว่าผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้น อาตมาได้ยินได้ฟัง หลวงพ่อท่าน พระอาจารย์ มหา ที่ท่านอยู่กรุงเทพท่านได้ กล่าวชี้แจงว่า ญาติโยม ได้ร่วมกัน เรียกว่าสวดสาธยายมนต์เนี่ย ก็เป็นบุญทางจิตทางใจอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าบุญนี่ญาติโยมก็รู้อยู่แล้วว่า บุญคือชื่อของความสุข บุญนี่เป็นชื่อของความสุข ทำแล้วไม่เกิดความเดือดร้อน ต่อบ้านเมืองไม่เดือดร้อนต่อตนเองไม่เดือดร้อนต่อผู้อื่น นี่ชื่อว่าความสุข อาตมาได้เคยไป ปฏิบัติธรรมที่ วัดถ้ำดาวเขาแก้ว ตอนนั้นบวชเป็นสามเณร ยังไม่ ได้รู้หรือว่าได้ศึกษามากเท่าไหร่ ไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำดาวเขาแก้วอยู่สิบวัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูประโชติปุญญาภรณ์เนี่ย ท่านก็ได้ ให้ฝึก ฝึกดูจิตดูใจตัวเองให้เกิดบุญ อันดับแรกเลยก็คือ ไปถึง ต้องมีความพยายามมีขันติ เพราะว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมนั้น อยู่ถึงบนยอดเขา ก็ต้องใช้เขาเรียกว่า ความเพียรอุตสาหะ จึงจะสามารถเดินขึ้นไปได้ และหลังจากนั้น ก็ต้องเดินลงมา เพื่อที่จะ มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ที่ศาลาด้านล่าง ก็จะเห็นได้ว่าการ เดินขึ้นเดินลงก็มองเป็นธรรมะได้โยม เป็นบุญอีกอย่างหนึ่ง ทำให้เราระลึกสติอยู่เสมอ การเดินขึ้นเดินลงเหมือนการย่างก้าวแต่ละก้าว เมื่อวานนี้โยมก็ได้เดินจงกรมมองดูจิตดูใจของตัวเอง ในการเดิน หนทางทุกก้าวย่างต้องใช้สติ หากสติเผลอเมื่อไร เราก็อาจก้าวพลาดพลั้งไป ดังเช่นการที่อาตมาได้ไปฝึก เดินขึ้นเดินลง พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่า เดินขึ้นเดินลงนี่ไม่ได้หมายความว่า ให้เหนื่อยอย่างเดียว เราได้ทั้งกำลัง แล้วก็ได้ทั้งศรัทธา ศรัทธานี่แปลว่าความเชื่อ ประสาทะแปลว่าความเลื่อมใส เราก็จะได้เกิดเขาเรียกว่าศรัทธา ในพระพุทธศาสนา เขาเรียกว่ามันมีอุปสรรค ต่างๆ เราเกิดความตั้งใจเดินขึ้นเดินลง มันก็เกิด ความศรัทธาแรงศรัทธา ดูจิตดูใจของตัวเองว่ามีศรัทธามากน้อยสักเพียงใด วันนี้ก็เช่นเดียวกันโยม โยมจะเกิดบุญจะเกิดกุศลได้ ก็ต้องมีศรัทธา คือความเชื่อ เชื่อในพระรัตนตรัยของเราเนี่ย อย่างที่ อาตมาได้กล่าวเป็นเบื้องต้นว่า พระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โดยคุณของพระพุทธเจ้าของเรานั้นโดยย่อเนี่ย ท่านบอกว่ามีอยู่สาม ถ้าโดยพิสดารนี่มีอยู่เก้า โยมก็อาจจะเคยได้ยินได้ฟังมา ก็คือประการกล่าวโดยย่อก็คือประการที่หนึ่ง คือพระปัญญาธิคุณ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านมีพระปัญญา แล้วท่านก็นำพระปัญญาของท่านนั้นมาเขาเรียกว่าเผยแพร่เป็น ให้แก่รุ่นใหม่ใหญ่หลังหรือว่าท่านสาธุชนนี่ได้รับรู้ ตอนแรกนี่ท่านกล่าวว่าจะไม่แสดงธรรม แก่บุคคลใดเลย เพราะว่า หลักธรรมคำสั่งสอนเนี่ย เป็น เรื่องที่ศึกษาได้ยาก ดังนั้นท่านก็เลย เปรียบเสมือนบุคคลเนี่ย เหมือนกับบัวสี่เหล่า อุคติตันยู บัวที่อยู่ พ้นน้ำไปแล้ว วิปติตันยู บัวที่บัวที่อยู่เสมอน้ำ นัยยะ ก็คือบัวที่อยู่ใต้น้ำ ปัทถปรมะก็คือบัวที่อยู่ใต้โคตม เปรียบประดุจเหมือนกับ บุคคลผู้ศึกษา ในข้ออรรถข้อธรรมเนี่ย ประการแรกบัวที่อยู่พ้นน้ำ เมื่อเราได้ศึกษาไปแล้ว บางคนบางท่านเขาเรียกว่ามีบุญเก่า ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนไปแล้วเกิดความแตกฉาน ก็จะมีวันเบ่งบานในวันข้างหน้า ก็คือถึงพระนิพพานได้ อย่างบัวที่สอง บัวที่อยู่เสมอน้ำ บัวเช่นนี้เป็นบุคคลเปรียบเสมือนกับบุคคลที่ พยายามฝึก ฝึกอบรมแล้ว ถึงจะไม่รู้มากแต่ก็พยายามฝึกอบรม ฝึกจิตฝึกใจของตัวเอง ก็ย่อม ทำให้เกิดบรรลุในภายเบื้องหน้าได้ ประการที่สาม บัวที่อยู่ใต้น้ำ ก็คือ บัวชนิดนี้ ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยแต่ พยายามฝึกฝนตนเอง ให้ดีให้ดีขึ้น เขาเรียกว่าถึงจะไม่มีความรู้แต่ก็ใฝ่หาความรู้ บัวชนิดนี้ ก็ย่อมจะเบ่งบานในวันข้างหน้าก็ได้ แต่บุคคลหรือคนที่ เหมือนกับปัทธปรมะก็คือบัวที่อยู่ใต้โคตม บัวชนิดนี้ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลย คอยแต่จะเป็นอาหารของเต่าและปลา เช่นเช่นเดียวกันกับบุคคลผู้ไม่มีความรู้ ไม่อยากที่จะฝึก ไม่อยากที่จะปฏิบัติ ถือว่าตัวเองบางทีบางครั้งมีความรู้มากแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น นี่คือพระปัญญาธิคุณ ท่านได้ สั่งสอน ตรวจดูอย่างนี้ท่านจึงเขาเรียกว่าได้กล่าวชี้แจง มาเผยแพร่ โดยการสั่งสอนเริ่มแรกของท่าน ก็ไม่ได้แสดงให้ใครมากมายโยม มีเพียงห้าคนเท่านั้น ที่ได้รับฟังธรรมจากท่าน ก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นี่คือเป็น เขาเรียกว่าการแสดงพระธรรมเทศนากันแรก ต่อมา พระบริสุทธิคุณ คือท่านเนี่ยกล่าวได้ว่า เป็นผู้ที่หมดจดไกลจากกิเลสแล้ว หมดจดไกลจากกิเลสแล้ว ญาติโยม ก็จะมองเห็นได้ง่ายๆว่า ท่านเนี่ย เข้าสู่พระนิพพาน ไปนานแล้วตามบทสวดที่เราได้แปลไป เพราะฉะนั้นเวลาเราสวดมนต์เนี่ย ถ้าแปลแล้วได้ใจความนิยมตั้งใจ ฟังบทคำแปล มองให้ลึกนึกให้ไกลโยม ว่าคำแปลไม่ใช่ว่าสักว่าแต่สวด ใช่ไหมโยม เจกเช่นเดียวกัน พระองค์นี่มีพระบริสุทธิคุณ ประการสุดท้ายมีพระมหากรุณาธิคุณ มีพระมหากรุณาธิคุณก็คือท่าน ได้ทรง มีเขาเรียกว่า พระมหาอันยิ่งใหญ่ก็คือ ให้เราสาธุชนเนี่ยได้รับรู้ หลักธรรมคำสั่งสอนของท่าน ตามจริงท่านเนี่ยจะไม่แสดงก็ได้ จะไม่แสดงกล่าวชี้แจงแสดงธรรมหรือไม่สั่งสอนเลยก็ได้ จึงเป็นมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ที่เราชาวพุทธ ที่ได้รับฟัง ให้ว่าจะเป็นจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้ว่าจะเป็นจากใครก็ตามล้วนแต่เป็น ธรรมะ ที่มาจาก พระโอษฐ์ของพระองค์ทั้งนั้น ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย ถ้ากล่าวว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี่ทำไมจะศึกษา ทำไมจะเรียนรู้ได้หมด ท่านครูบาอาจารย์หลายๆรูปท่านก็ได้บอกไว้ว่า หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นี่มีอยู่ หลายหมวดหลายหมู่ หลายกระทู้หลายวรรคหลายตอน แต่ว่าธรรมะคำสอนนี่ทำไมเราจะเรียนได้หมด ท่านบอกว่าอย่าไปกังวลในเรื่องตรงนี้ ให้เรานั้น เลือกทำเฉพาะแค่สามข้อ ก็คือ สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม ประการสุดท้าย สัจจิตตปริโยทัปปนัง การทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ สามอย่างนี้โยม ที่เป็นหัวใจหลักสำคัญของพระพุทธศาสนา ก็คือละชั่วทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นวันนี้ โยมมา มาแล้วก็มาให้ถึง มาให้ถึงบุญ เพราะว่า โยม ไม่มีอะไรที่จะสามารถติดตัวไปได้ นอกจาก บุญกับบาป โยมก็รับรู้กันอยู่แล้วแหละ อย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟัง เป็นปริศนาธรรมว่าสี่คนหามสามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแค่สองคนพาไป ญาติโยมก็ เคยได้ยินได้ฟังมาก็พิจารณาดูเอาโยม สี่คนหามก็ธาตุทั้งสี่ของเรา สามคนแห่ ก็อนิจจตาทุกขตา อนัตตตา อย่างนี้เป็นต้น หนึ่งคนนั่งแค่ก็คือใจของเราหรือตัวของเรา สองคนพาไปก็คือบุญกับบาป อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นญาติโยมมาวันนี้ อ่า ก็ถือได้ว่า เป็นบุญแก่ตัวเองโยม อ่า เรามาวันนี้ โยมกลับไปโยมก็ไปบอกคนบ้านใกล้เรือนเคียงว่า อาจารย์ท่านนั้น อ่า ได้จัดให้มีการ อ่า เขาเรียกว่า ทำบุญหรืออาบน้ำเนี่ย อย่างน้อย อาทิตย์หนึ่งนี่หนึ่งครั้งท่านได้จัดให้เรา อ่า ได้มีการ สวดมนต์ อ่า เจริญจิตภาวนา เป็นบุญเป็นกุศลแก่เราเอง หาได้ยากนะโยมนะ วัดไหนที่ จะมาทำแบบเดี๋ยวนี้ หาได้ยาก หาได้น้อย เพราะฉะนั้นก็ให้โยมภูมิใจ ไว้ว่าเรามีพระดีอยู่ในบ้านแล้ว อ่า มีพระดีอยู่ในหมู่บ้าน ก็ให้ญาติให้โยมนั้นตั้งอกตั้งใจเอา อ่า ก็สุดท้ายก็ขอ อนุโมทนากับญาติกับโยม อ่า ทุกคนทุกท่าน อ่า ที่มีความอุตสาหะ วิริยะ อ่า ได้เข้ามา เห็นถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็ขออนุโมทนา อ่า ในบุญกุศลของญาติของโยม โยมต้องการสิ่งใด อ่า ไม่เหลือวิสัยที่เราท่านทั้งหลาย จะพึงพจะพึงพบพึงประสบ ขอสิ่งนั้นจงผันสำเร็จ จงผันสำเร็จทุกประการ ทุกท่านทุกคนเทอญ